สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยเนาะ รีวิวรถแทรกเตอร์มือสองให้พี่ๆทุกคนได้ชมกัน สำหรับวันนี้นะคะ หนูมีอิเซกิสวยๆเลย สภาพนางฟ้านะ มาแนะนำพี่ๆเลย พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถที่ไม่ได้ใหญ่เนาะ สามสิบ กว่าแรงม้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย สวยนะคะ สำหรับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ใครได้ไปการันตีคุณภาพเลยนะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวกันเลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอรีวิวนะคะ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ อิเซกิค่ะ รุ่น เอ ที ห้าสามสามศูนย์ ค่ะ เอ ที ห้าสามสามศูนย์ ขนาด สามสิบสาม แรงม้าเป็นเครื่องสามสูบนะคะ สภาพสวยเดิมแท้ทั้งคัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พี่ๆ ไม่ผ่านการรื้อซ่อมทำเปลี่ยนแก่ณจุดใดๆอย่างแน่นอน สีสันเดิมแท้ทั้งคันเลยนะ เป็นสีฟ้าที่แบบเป็นยังฟ้าแจ่มอยู่เลยนะคะ แจ่มมากเลยอะเออ สีสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ กระทะล้อที่เป็นในส่วนของสีขาวนะคะ ก็ไม่ได้ผ่านการทำสีแต้มสีมาเลยนะ สำหรับคันนี้รถได้มาเราแค่ล้างทำความสะอาดเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาเลยเนาะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะคะ ซีลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มอย่างแน่นอนเนาะ เครื่องแน่นเกียร์ดีมากๆสำหรับคันนี้ ขับนี่เงียบกริบเลยนะขับเดินหน้าถอยหลังนะคะ ไม่มีเสียงเลยเงียบกริบเลย เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชม สำหรับคันนี้นะคะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ปี ห้าแปด เนาะ หน้าไมล์อยู่ที่ ห้าร้อย กว่าๆ เดี๋ยวหนูพาไปชมหน้าไมล์กันนะคะ นี่เดี๋ยวหนูพาซูมหน้าไมล์เนาะ ห้าร้อยสามสิบห้า เอ้ย ห้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงการทำงานค่ะพี่ๆ ห้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงการทำงาน ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ สำหรับคันนี้ พี่ๆท่านใดที่ซื้อไปนะคะ สบายใจหายห่วงได้เลยเนาะ เบาะหลังคายังดูดีดูเนี้ยบมากๆเลยนะคะ เจ้าของเก่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะคะ ผ่านการใช้งานมาไม่เยอะเลยเนาะ สำหรับคันนี้ค่ะ สามสิบสาม แรงม้า ก็สำหรับคันนี้นะคะ อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้านะคะ อย่างที่เห็นเลย อุปกรณ์ด้านหลังเดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมค่ะ ตามนี้เลยนะ เป็นผานพวนนะคะ สีเดียวกันเลย เป็นผานห้ายี่ห้อ ซี เอ็ม ที นะคะ ผานพวนมือสองเนาะ อันนี้พาชมในส่วนของล้อยางนะ ล้อยางสวยทั้งสี่เส้นเลย บอกได้เลยว่าสวยมากๆทั้งสี่เส้น เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีมากเลยนะคะ สำหรับคันนี้ ระบบ พี ที โอ ไฮดรอลิกยกขึ้นลงใช้งานได้ตามปกติเลยนะ เดี๋ยวท้ายคลิปอย่างที่บอกเนาะ มีคลิปวิดีโอการขับรีวิวนะคะ อย่าเพิ่งกดปิดกดข้ามนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคากันเลย ตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ใบมีดดันดินหน้าอุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพวนผานห้านะคะ สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแส สนสองหมื่น บาทค่ะพี่ๆ สองแสนสองหมื่น บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 แปด หก ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร อยากได้รูปตรงไหน คลิปวิดีโอเพิ่มเติม location เดี๋ยวทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลย พี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาสามารถจบกลางอากาศได้นะ สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้ค่ะ หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้า ส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพตรงปกแน่นอน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้ผ่านการแต่งสีใส่ฟิลเตอร์เลยนะ เป็นสีสันเดิมๆนะคะ จากกล้องสดเลย อันนี้สวยๆเลยนะคะ ที่พักเท้าเป๊ะมากนะ เดี๋ยวหนูจะเปิดที่พักเท้าไว้ชมนะคะ สักครู่เนาะ นี่ นี่ตามนี้เลยนะ ที่พักเท้าเขายังสวยเป๊ะเวอร์เลยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดนะที่กังวลว่าเออมันจะมีอะไรหรือเปล่าอิเซกิจะหาอะไรยากหรือเปล่าหาไม่ยากเลยนะคะ หาง่ายมากๆเลยเออศูนย์อิเซกินะคะเขามีอยู่ทั่วทุกภาคเลยนะคะพี่ๆมีหลากหลายจังหวัดมากๆเลย พี่เข้าไปดูใน Google กันได้เลยนะคะ พิมพ์ไปเลยว่าศูนย์จัดจำหน่ายอิเซกิตัวแทนจัดจำหน่ายอิเซกินะคะเขาก็จะมีศูนย์เยอะแยะมากมายเลย สามารถที่จะไปสาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ อุปกรณ์สองชิ้นนะ เดี๋ยวหนูให้ชมใบมีดดันดินหน้านะคะ ตอนแรกไม่ได้ให้ชมเนาะ ใบมีดดันดินหน้าก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นเนาะ สองแสนสองหมื่น บาท ให้ชมประมาณนี้ละกันเนาะ ให้ชมประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอการขับรีวิวกันเลยนะคะ ระบบการทำงานต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี ที โอ หรือว่าระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงเนาะสำหรับคันนี้เป๊ะเนี้ยบจริงๆไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน อันนี้เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปยืนนะคะ ในส่วนของตรงขาตรงนี้เนาะขาที่ยกไฮดรอลิกยกขึ้นลงนะคะ เผื่อว่าถ้ามีอุปกรณ์เนาะไม่ว่าจะเป็นโรตารี่หางตัดหญ้าหรือว่าพานพรวนนะคะ อันนี้เราไม่ได้ติดตั้งไว้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้ดูนะคะ นี่ก็ทดสอบให้ดูเนาะทดสอบให้ดู เบื้องต้นนะคะ ประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องนี้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ไปกดติดตามให้หนูด้วยเนาะ คลิปนี้หนูก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ช่วงนี้มีสถานการณ์โควิด อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ